สวัสดีครับ อยู่กับ Dusitรถมือสองนะครับ เดี๋ยวพามาชมบีทเข้าใหม่นะในวันนี้ แปลกหน่อยเอามารีวิวในร่มนะครับตัวนี้ช่วงบ่ายๆร้อนมาก ก็โดยรวมถือว่าพอใช้ได้นะครับ ชุดสีมีแตกตรงนี้นะครับเดี๋ยวนะโฟกัสกล้อง นี่นะครับ เห็นไหมทุกคนอ่านะครับ ล้อทำอ่าล้อเป็นล้อม่วงล้อทำมาใหม่นะครับเบรกหน้าหลังใช้ได้นะชุดสีเทียมนะครับ ก็เครื่องโอเคเลยนะคันนี้เครื่องเครื่องไม่ดังนะครับ น่าจะทำมาบ้างเห็นไหมตัวเกณฑ์ นะครับ แต่พ่นสีไม่สวยนะเอาไปเก็บงานเอานะครับ คาบูน่าจะเป็นไม่รู้แดดหรือเปล่านะครับ แล้วก็โช้คหลังนี่อ่ะโช้คหลังเปลี่ยนมาใหม่ เทียมนะครับชุดสีเทียมเบาะสีน้ำตาล นะครับคันนี้จริงๆเอาไปเก็บงานสีโครงแล้วก็เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ สวยนะเนี่ย ทรงได้นะครับแล้วก็ นี่ ถังเอาไปทำสีใหม่นะครับ ตรงนี้ไม่มีไม่มีกุญแจนะครับ เอากุญแจขันได้เลย นะครับ โดยรวมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องไมค์ใช้ไม่ได้นะ นี่ครับฟังเสียงเครื่องกันการ์ดมี off run ตรงนี้นะครับ อ่าเปิดคือ off นะครับ run คือปิดนะครับเขาต่อน่าจะต่อผิด สลับด้านนะ การเบรกแต่งนะครับ เทียมนะ พอใช้ได้นะครับ ฟังเสียงเครื่องเสียงเครื่องถือว่าดีนะคันนี้ถือว่าดีไม่ดังนะครับ ขาเกียร์นะทุกคนนะเมื่อกี้ผม ไปรีวิวมาแล้วมันเสียงไม่ไม่มีในคลิปผมเลยต้องมาถ่ายในร่มใหม่ ไม่ไหวร้อน เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกันนะครับอ่ะลืมบอกท่อเป็นท่อท่อแต่งท่อยกนะครับ เห็นไหมติดง่ายเดี๋ยวลองเร่งหน่อย วัดรอบขึ้นนะวัดรอบวิ่งนะครับเห็นไหมนะ เครื่องไม่ดังนะครับไม่ดังไม่หอนเลยโอเคเลยนะครับ ใครหาอยู่เนาะ เห็นไหม เครื่องดีนะผมว่าโอเคเลยนะเครื่องคันนี้